โอ๊ย โอ๊ย ปูอลาสก้ากัดหนามที่มือเยอะมากเลยค่ะ
ลูกแล้วลูกถือข้างเดียวมันจะตกนะลูกมันจะตกนะ
วันหลังไม่ถือแล้วค่ะ หนักโคตรชิบหาย
มันหนักมากเลยเหรอลูก
โอ๊ย หนามบาด โอ๊ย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  หนามบาด
ตายแล้วโอ๊ยตายแล้ว
โอ๊ย
เด็กบอกหนามบาดหนามบาด โอ้ยหนามบาด เป็นไงบ้างลูก
แล้วโดนหนามบาดไปแล้วด้วยแม่
จริงเหรอไหนดูมือดิ
นี่
โอไหม
ไม่โอ
ไม่โอ หนักไหม
หนัก
แล้วอยากกินมันไหมล่ะ
อยาก
เนี่ย เห็นอย่างเงี้ยเกือบ2 กิโลอ่ะ แม่ซื้อแบบไซส์ใหญ่มาเลยอ่ะ จะได้กินกันจุใจเลย โอเค ปล่อยมันแม่จะเอามันไปอุ่นละ เอามันไปอุ่นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวติดตามตอนกินนะคะ